เฮ้ย เฮ้ย ค่ะ คุณผู้เฒ่ายังไม่นอนอีกเหรอฮะ
ผมอยากนอนกับคุณครับ
คะ
ต่อไปขอมานอนกับคุณทุกวันเลยนะครับ
ทำไมล่ะฮะ
ก็บอกไปแล้วด้วยครับ ว่าไม่อยากห่างจากคุณสักนาทีเดียว
<clears throat>
คุณดำ
คะ
เรามาหลับฝันด้วยกัน ทุกคืนเลยนะครับ
อืม
조금은 더 내게 다가가고 싶어지는 그런 맘이야. 그러고 싶을 뿐.
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ